เคล็ดลับดูแลเครื่องปริ้นความร้อนง่ายๆนะคะ เครื่องปริ้นความร้อนหรือเครื่องปริ้นออเดอร์นะคะ เราจะต้องดูแลเพื่อให้เครื่องปริ้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ รู้หรือไม่หัวพิมพ์และลูกกลิ้งนะคะ เราควรทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องปริ้นนะคะ ไอเทมที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือปากกาทำความสะอาดนั่นเองค่ะ ปากกานะคะจะช่วยทำความสะอาดคราบกาวและฝุ่นที่เกิดการใช้งานนะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดหัวพิมพ์และลูกกลิ้งเป็นเวลานานนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราจะเจอการปริ้นไม่ชัดปริ้นแหว่ง เบื้องต้นให้เราเนี่ยสันนิษฐานได้ก่อนเลยค่ะว่ามาจากคราบกาวและฝุ่นนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ แนะนำให้ซื้อทั้งหมดสี่แท่งนะคะ เพราะว่าสองแท่งแรกนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเป็นเวลานานๆนะคะ ตัวปากกานะคะก็จะดำมากๆจนไม่สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ และก็อีกสองแท่งนะคะ เราจะทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ วิธีทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะ เราก็จะแยก ใช้กันดังนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งแท่งนะคะ แยกใช้บริเวณหัวพิมพ์และอีกหนึ่งแท่งแยกใช้บริเวณลูกกลิ้งนะคะ ถ้าสนใจสินค้ากดตะกร้าได้เลยนะคะ หรือทักแชทสอบถามแอดมินได้ค่ะ